สามเขาพี่น้องสามเขาเบิ่งแหน่ ปูกินก็มี ปูกินก็มีหลายหลายหลาย <coughs> หญ้าก็หลาย นี่หมู่ว่านนี่สามหมองนี่พี่น้อง หมองนี่สาม ต้นเขาก็ฟูน้ำโอ้ย มองได้สามแล้วก็ ต้นเขามันดีดขึ้นมามันเลย ปักลงไปไหม นี่มองนี่สามเมื่อวานพี่น้อง สามห่างๆเพิ่นวะ ไปเอากากันสิไปสามหมองไหม อันนี้ก็สามเมื่อวาน นี่ มีปลาบ่อนเงียบเงียบเงียบอยู่พี่น้อง มันปลาใหญ่ปลาซิว ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิว อยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้อง พามาสามเขา มาเอากากัน เอากาไปพูนขึ้นทางบนบน นี่กาหมู่บ้าน มองหันมีปะ มีสองมัด โอ้เสียงปลาบ่อนอยู่มองไหนวะบัว โอ้ย เข่าฟูพี่น้อง เดี๋ยว เข่าฟูเข่าฟู ลงไปปักจักหน่อยกัน บางทีเฮาปักไว้มันไหน มันบ่เลิก มันพอมันบ่เลิกแล้วมันก็ขึ้นมามันฟูขึ้นมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดินมันแก่นพี่น้อง ดินมันแก่นมันก็เลยฟู บ้า จังซี่ก็ยังฟูอีก อัศจรรย์แท้ โอ้ย ยังคืออุปสรรคแท้วะกูนี่ หญ้า หญ้านี่ก็หลาย หญ้าเขาเรียกหญ้าอิหยังพี่น้อง ติดกางเกงว่าซั่น คันยุบยับยุบยับ แต่ว่าก็ต้องทน ทนเพื่อว่าอยากให้ได้ข้าวมันงาม อยากได้ข้าวหม่องใดมันบ่อันนั้น เฮาก็อยากให้มันเต็มงานนาเนาะ เดี๋ยวสิสามงานนี้แหละพี่น้อง จักหน่อยซะก่อน เสียดายกล้า เสียดายกล้าพี่น้อง บางทีเฮาย่างไปตามคันนานี่พี่น้อง มันมีตัวแตน ตัวแตนมันสิปักขาเฮา มันอยู่นำต้นหญ้า ต้องใส่บูทแหน่จักหน่อย หญ้ามันหลาย มื้อวานนี่ย่างผ่าน ป๊าบ เอาทีเดียว โอ้ย ปวดเติบอยู่ นี่ สามคน สามจักหน่อย โอ้ มีปลาอยู่หั่นบ่ อันนั้นพี่น้อง ต้นหว้า ต้นหว้ากับต้นตะไคร้ มันไอ้ ต้นหว้ามันมีอยู่ มันหั่น มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง มันบ่มีหน่วย มันบ่ทันได้ถึงฤดูมัน ฤดูมันก็เดือนมีนาเมษา มันเป็นบางพันธุ์ เดี๋ยวสิปักข้าวจักหน่อย สามข้าว สามข้าวพี่น้อง สามข้าว ชาวไร่ชาวนาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเฮาก็ต้อง ถึงฤดูดำเฮาก็ต้องดำ เพราะว่าสิห้อยไว้นี่มันสิได้บ่พี่น้อง ขาตั้งโทรศัพท์ก็ มันต้องใส่พิงพี่น้อง คือแหงนแท้ล่ะ ขาตั้งมันบ่อำนวยพี่น้องเอ้ย มันบ่อยู่ ก้อยก็เลยใส่พิงเอา เห็นบ่ มาสามข้าวนำกันพี่น้อง สามข้าว สามข้าว สามข้าวเด้อพี่น้อง สามข้าว ข้าวมันตาย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง